ค่ะ สวัสดีค่ะ หวยนานามาแล้วนะคะ ยี่กีของเราวันนี้วันที่ 28 วันนี้ปังมากนะคะ 3 ตัวตรงโต๊ด ก็มาแล้วนะคะ รอบหนึ่ง ออก รอบหนึ่งเขาเรียกว่าอะไรอะ 10 รอบเข้าตั้ง 5 หางเงี้ย 5 รอบเงี้ย ปังไหมล่ะคะ แต่มันจะมี 2 สูตรนะ เรามาเริ่มดูกันเลยดีกว่า อันนี้ตัวอย่างของเว็บรวยนะคะ ใครที่รอเว็บรวยนะคะ วันนี้นานาทำให้แล้ว เรามาดูกันดีกว่า แต่ก่อนที่จะเข้าเนื้อหา อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้นานาด้วยนะคะ นานาจะได้มีกำลังใจในการทำคลิปนะ ไม่ใช่ว่าโอ้ยพอเปิดมาดูยอดไลค์แล้วใจห่อเหี่ยวเงี้ยมันก็ไม่มีกำลังใจนะคะ โอเคค่ะ ตอนเย็นก็อย่าลืมลุ้นฮานอยกันนะคะ ฮานอยของเราอาทิตย์นี้ปังมากค่ะ แตกทุกวันนะคะ แล้วก็ลงให้แล้ว ส่วน มีคลิปใหม่นะคะของหุ้นดาวโจนส์เนาะ ดาวโจนส์นานาก็ลงให้นะคะ ก็เมื่อเช้าก็ แตกเหมือนกันนะคะ 3993 เนาะ ก็ ส่วนคนทำก็ได้แค่ 2 บาทนะคะ <laughs> เพราะว่าไม่ค่อยเล่นเยอะเนาะ เล่นติดไว้ เพราะว่าตัวเองเป็นคนทำแล้วทำไมไม่ซื้ออะไรเงี้ย เขาจะได้ไม่ว่าเราไม่ได้เนาะ จะได้ไม่ต้องเสียดายเนาะ 2 บาทก็ยังดีนะคะ แล้ว 3 รัฐก็ไม่กล้าให้นะคะ เพราะว่ามันทั้ง3รัฐ ก็แต่เมื่อคืนนี้ก็เข้าอยู่นะคะ แต่ว่าก็ไม่ได้เล่นไปเนาะ กลัวว่าสูตรที่ตัวเองคิดแล้วมันจะไม่เข้าไม่ได้เนาะ เอาเป็นว่าที่มัน ได้ตังค์ตอนนี้คือยี่กีอ่ะ เรามาดูยี่กีกันเลยดีกว่า <laughs> 3 ตัวตรงนะคะ ตรงโต๊ด อันนี้เว็บรวยนะคะ ใครขอไว้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้นานาด้วยนะคะ เรามาดูกันเลยสูตรที่ 1 นะคะ ในรอบเดียวกันว่า รอบนี้ สูตรนี้มันเข้า 5 รอบได้ยังไงนะคะ ก็มาเริ่มสูตรที่ 1 กันเลยนะคะ อันนี้ รอบเมื่อกี้ของรูทกับวิ่งนะคะ ที่ 63380 นะคะ รอบเดียวกันนะ ก็ เรามาดูเลยวิธีการทำยังไงนะคะ วิธีการคิดก็จะใช้ หลักร้อยบนแล้วก็หลัก10บนนะคะ ก็คือ 63 คูณกับหลักหน่วยบนนะคะ นี่ก็คือ 63 คูณ 3 ได้เท่ากับเท่าไหร่คะ ได้เท่ากับ 189 ใช่ไหมคะ ลบกับ 2 ตัวล่างนะคะ ใครไม่ทันดูย้อนหลังนะคะ เพราะว่านานาก็ไม่ได้ย้อนให้นะคะ ดูย้อนหลังใน playlist นะ ในนั้นนานาจะจำแนกแยกประเภทให้แล้วนะคะ ว่าจะเป็น2ตัวตรงโต๊ดหรือว่ายี่กีหรือว่าหวยลาวหวยอะไรนะคะ โอเคค่ะ ถึงไหนแล้วเอ่ย หลักร้อยบนกับหลัก10บนนะคะ คูณหลักหน่วยล่าง ได้เท่ากับเท่าไหร่ ลบหลัก10 ลบ2ตัวล่างนะคะ ลบกันได้เท่ากับเท่าไหร่ แล้วก็บวกกับ2ตัวบนนะคะ เราก็จะได้เท่ากับ142แล้วก็บวกลบ5แต้มซ้ายเป็นลบนะคะขวาเป็นบวกนะคะทีละแต้มทีละแต้มแค่นี้นะคะเราก็จะได้เป็น137ถึง147ใครที่ไม่เข้าใจนะคะคือแบบว่าเข้ามาดูใหม่เราก็แต่ละรอบแทง100แทง137นี่แหละค่ะนี่ทุกหางเลยถึง147นะคะ ในแต่ละรอบตัวละบาทพอนะคะตัวละบาทเราก็ได้กำไรแล้วเนาะถ้าออกมา3ตัวตรงต้นเราก็ได้800 850 900แล้วแต่เว็บให้นะคะ อันนี้รอบนี้วิธีการคิดอันนี้จะเข้าไป2หางนะคะ มาดูวิธีการอีกวิธีการหนึ่งนะคะ อีกวิธีการหนึ่งก็จะ ใช้3ตัวบนกับ2ตัวล่างนี่แหละค่ะเหมือนเดิมอันนี้ก็จะใช้หลักร้อยบนกับหลักสิบบนนะคะคูณกับหลัก หน่วยบนเหมือนกันนะคะได้เท่ากับเท่าไหร่เมื่อกี้ได้เท่ากับ189ใช่ไหมคะ แล้วก็ส่วนเมื่อกี้เราจะไปลบกับ2ตัวล่างใช่ไหมแต่อันนี้เราจะมาลบกับ6 6นี้ถามว่ามาจากไหน6นี้ก็คือ2ตัว2ตัวบน2ตัวบนบวกกัน ก็จะได้เท่ากับ2ตัวบนนี้นะคะไม่ใช่ข้างหน้านะเผื่อใครไปคิดว่าเอา2ตัวหน้านะคะเป็น2ตัวบนนี้นะคะก็จะได้เท่ากับ183ลบ8 8นี้ก็จะมาจาก2หลัก10ล่างนะคะ ก็จะได้เท่ากับ175เนาะ175บวกลบ5แต้มซ้ายเป็นลบขวาเป็นบวกนะคะลดลงทีละ1แต้มให้ครบ5แต้มแล้วก็บวกทีละ1แต้มครบ5แต้มนะคะ ก็จะได้เป็น170ถึง180นะ170ถึง180นะ อันนี้ก็จะเข้าไป3รอบนะคะ10รอบเข้าไป3รอบในรอบเดียวกันกับเมื่อกี้ เป็น170 791 147และเมื่อกี้ในมี14เดี๋ยวแต้มสีนะเมื่อกี้นี่มี142กับ147นะคะ แต้ม อันนี้ตรงโต๊ดนะคะ อันนี้นะคะก็จะเป็น5แต้มเหมือนกันนะคะ โอเคค่ะ สูตรนี้ไม่ยากนะคะ ก็ทำความเข้าใจกันนิดนึงนะคะถ้าจำไม่ได้ก็เข้าไปดูนะคะว่าแต่ละขั้นตอนเป็นยังไงพอเข้าไปดูปุ๊บถ้าไม่ทันก็กดหยุดไว้ก่อนนะคะแล้วก็ทำตามนานานะ พอทำตามทันแล้วก็กดรีเพย์ต่อให้มันเล่นต่อนะคะพอเล่นต่อก็ทำตามนานาไปอีกจนกว่าจะได้สูตรมานะคะจนกว่าจะได้ตัวเลขมานะ อันนี้จะเป็นแนวทางนะคะอันนี้ของเว็บรวยนะคะเดี๋ยววันนี้ เดี๋ยวไปดูลอตโต้ VIP กันหน่อยนะคะว่าวันนี้สูตรเดินดีไหม และอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้นานาด้วยนะคะจะได้มีกำลังใจในการทำคลิปต่อไปนะคะสำหรับคลิปนี้ขอจบเพียงแค่นี้ก่อนนะคะขอบคุณและสวัสดีค่ะ